ตอนเริ่มวิดีโอ คุณเคยฝันถึงคนที่คุณไม่เคยพบไหม ฉันพบเขาที่วัดพระแก้ว แต่เขามาจากโลกที่เราไม่อาจจับต้องได้ กลางวิดีโอ สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นทำให้ฉันรู้ว่าความรักบางอย่าง สามารถข้ามเวลามาหาเราได้ ก่อนคลายปมคำสาปรักแห่งกรุงรัตนโกสินทร์กำลังจะถูกเปิดเผย และคุณจะเป็นพยานในความลับที่ซ่อนมาหนึ่งร้อยปี ฮุกสุดท้าย เตรียมใจให้พร้อม เพราะเรื่องนี้จะเปลี่ยนมุมมองเรื่องความรักของคุณไปตลอดกาล เพลงประกอบ เสียงพิณเบาๆประสานกับเสียงลมพัด เอฟเฟกต์เสียง เสียงก้าวเท้าในสถานที่ร้าง เสียงกระซิบเหนือธรรมชาติ เสียงดนตรีไทยโบราณ ข้อความปรากฏบนหน้าจอ รอติดตาม ความลับสุดท้ายจะถูกเปิดเผย แสงแรกของวันสาดส่องผ่านหน้าต่างห้อง ฉันยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าในห้องพักโรงแรม มือกำลังคัดเลือกชุดเดรสสีแดงชุดหนึ่ง ชุดนี้ไม่ใช่ชุดที่ฉันซื้อมา แต่เป็นชุดที่ฉันพบในกระเป๋าเดินทาง โดยที่ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนใส่ไว้ ทันใดนั้นกลิ่นหอมโบราณก็โชยขึ้นมา กลิ่นของดอกมะลิและเครื่องหอมแบบไทยๆ ห้องเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็ว ฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องเพลงกล่อมเด็ก เสียงนั้นมาจากภายในตู้เสื้อผ้า ฉันค่อยๆยกมือไปจับลูกบิดตู้ มือของฉันสั่นระริก เมื่อเปิดตู้ออก ฉันไม่เห็นอะไรนอกจากเสื้อผ้าของตัวเอง แต่แล้วในกระจกบานใหญ่ของตู้ ฉันเห็นภาพสะท้อนของผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณ เธอไม่ใช่ฉัน ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังฉัน เธอหันมามองฉันผ่านกระจก ดวงตาของเธอเบิกกว้างเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอยื่นมือมาแตะไหล่ของฉัน ฉันรู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่าน ผู้หญิงในกระจกค่อยๆเปิดปาก น้ำตาเลือดไหลออกจากดวงตาของเธอ ช่วยฉันด้วย เสียงของเธอดังก้องในหัวฉัน ช่วยเขาคนนั้นให้รอดพ้นจากคำสาป ร่างของเธอค่อยๆจางหายไป แต่ความรู้สึกเย็นเยือกยังคงอยู่ และบนไหล่ของฉัน มีรอยมือสีม่วงดำปรากฏอยู่ เหมือนรอยฝีมือจากโลกอีกภพหนึ่ง ฉันหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานาน ร่างกายไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ รอยมือบนไหล่รู้สึกเย็นเหมือนน้ำแข็ง ทันใดนั้นภาพหลอนก็ผุดขึ้นในความคิด ภาพของชายหนุ่มในชุดข้าราชการสมัยรัชกาลที่ห้า เขากำลังยื่นมือมาทอดฉัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังก้องในหู เสียงนั้นมาจากทางระเบียงห้อง ฉันค่อยๆก้าวเดินออกไปยังระเบียง ลมหนาวพัดโชยเข้ามา พร้อมกับกลิ่นหอมของดอกมะลิและควันธูป มองลงไปที่ด้านล่าง ฉันเห็นคู่รักคู่หนึ่งในชุดไทยโบราณกำลังเถียงกันอย่างรุนแรง หญิงสาวสวมชุดเดียวกับผู้หญิงในกระจก เธอกำลังร้องไห้อย่างเสียใจ ชายหนุ่มหันหลังเดินจากไปโดยไม่เหลียวกลับ แล้วภาพเหล่านั้นก็จางหายไป เหลือเพียงความเงียบและความหนาวเหน็บ ฉันรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดอันใหญ่หลวง ความเจ็บปวดที่ไม่ใช่ของฉัน แต่รู้สึกจริงเสมือนเกิดขึ้นกับตัวเอง มีเสียงสะดุดมาจากในห้อง ฉันรีบหันกลับเข้าไป และก็ต้องหยุดยืนตาพัง ชุดเดรสสีแดงที่ฉันวางไว้บนเตียง ตอนนี้มีดอกมะลิตะวางเรียงอยู่เต็ม ทั้งที่เมื่อก่อนยังไม่มีอะไรเลย ฉันเดินเข้าไปในห้องอย่างไม่มั่นใจ ดอกมะลิส่งกลิ่นหอมหนักขึ้น แต่กลับรู้สึกอึดอัดแทนที่จะสดชื่น บนผ้าปูเตียงสีขาว มีจดหมายฉบับหนึ่งปรากฏขึ้น จดหมายที่เขียนด้วยลายมือสวยงาม แต่หมึกสีแดงเหมือนเลือด ฉันเอื้อมมือไปหยิบจดหมายขึ้นมา มือของฉันสั่น uncontrollably ข้อความในจดหมายทำให้ฉันหยุดหายใจ หากเจ้าไม่ช่วยเราในสามวัน เจ้าจะต้องมาแทนที่เราในโลกนี้ จดหมายนั้นลงท้ายด้วยตราประทับรูปดอกบัว ตราประทับนั้นรู้สึกอุ่นเมื่อสัมผัส ราวกับมีชีวิต ทันใดนั้นกระจกในห้องก็แตกทั้งหมด แต่ไม่มีเศษกระจกหล่นลงพื้น มีเพียงเสียงผู้หญิงร้องไห้ และเสียงเพลงกล่อมเด็กที่ดังขึ้นอีกครั้ง ฉันมองไปที่หน้าต่าง และเห็นเงาของหญิงสาวในชุดไทย เธอกำลังยืนอยู่ที่มุมห้อง และค่อยๆก้าวเดินมาโทษฉัน แต่ละก้าวของเธอทำให้อุณหภูมิในห้องลดต่ำลง จนฉันเห็นลมหายใจของตัวเองเป็นไอ เงาของหญิงสาวเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้น ฉันพยายามจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียง ร่างกายของฉันแข็งทื่อไม่สามารถขยับได้ เธอยื่นมือที่ซีดขาวออกมา มือนั้นเย็นยะเยือกเมื่อสัมผัสแก้มฉัน น้ำตาของเธอไหลเป็นทางยาว แต่เป็นน้ำตาสีแดงเหมือนเลือด เจ้าเห็นเขาไหม เสียงของเธอดังแว่วในหัวฉัน เจ้าต้องช่วยเขาจากคำสาป ภาพของชายหนุ่มในชุดข้าราชการปรากฏอีกครั้ง คราวนี้เขากำลังยืนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความดีสพอยอาร์มีแสงจันทร์ส่องผ่านร่างของเขา ทำให้เห็นว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา หญิงสาวในชุดไทยชี้ไปที่ภาพนั้น รอยน้ำตาบนใบหน้าของเธอเป็นสีแดงเข้ม เวลาของเรากำลังจะหมดลง เสียงของเธอเริ่มแผ่วเบา และเวลาของเจ้าก็กำลังจะเริ่มต้น ร่างของเธอเริ่มจางหาย แต่ความรู้สึกหนาวเหน็บยังคงอยู่ และบนข้อมือของฉัน ปรากฏสายสิญจน์สีแดง ที่ค่อยๆคล้องรอบแขนของฉัน เหมือนกำลังบันฉันกับอะไรบางอย่าง สายสิญจน์สีแดงค่อยๆรัดแน่นขึ้น ความรู้สึกอุ่นๆไหลผ่านเข้าสู่ร่างกายฉัน ภาพและเสียงมากมายทะลักเข้าสู่ความคิด ฉันเห็นพระราชวังสมัยรัตนโกสินทร์ เห็นหญิงสาวคนนั้นกำลังร่ำไห้ในห้องหับ เห็นชายหนุ่มถูกสาปให้หลงทางในวังร้าง เสียงอดีตดังก้องอยู่ในหู เราสาบานจะอยู่ด้วยกันทุกชาติ แต่คำสาปนี้ฉีกเราออกจากกัน สายสิญจน์เริ่มเรืองแสงสีทอง และค่อยๆคคลายตัวหลุดออกจากข้อมือฉัน แต่ความรู้สึกถึงพันธะยังคงอยู่ ฉันรู้สึกได้ถึงภาระหน้าที่ใหม่ ภาระหน้าที่ที่ต้องตามหาชายหนุ่มผู้ถูกสาป และทำให้คำสาปสิ้นสุดลง ฉันมองไปยังทิศทางของวัดพระแก้ว รู้สึกได้ว่าคำตอบอยู่ที่นั้น ร่างบางๆของหญิงสาวปรากฏอีกครั้ง คราวนี้เธอยิ้มให้ฉันอย่างเศร้าๆ ก่อนจะละลายหายไปในอากาศ เหลือเพียงดอกมะลิบานสดอยู่บนเตียง และความตั้งใจมั่นในใจของฉัน ฉันหยิบดอกมะลิขึ้นมาหนึ่งดอก ดอกไม้ยังรู้สึกชุ่มชื้นราวกับเพิ่งถูกเด็ดมา ทันใดนั้นวิวของห้องก็เปลี่ยนไป ฉันไม่ใช่อยู่ในโรงแรมอีกต่อไป แต่ยืนอยู่ในสวนโบราณ พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสลัว ด้านหน้าคือระเบียงวัดพระแก้ว ชายในชุดข้าราชการยืนอยู่ที่นั่น ร่างของเขาโปร่งแสง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก เขาหันมามองฉัน และพูดด้วยเสียงแผ่วเบา เธอส่งเจ้ามาหรือ ฉันก้าวเดินไปข้างหน้า แต่ทุกก้าวรู้สึกหนักหน่วง เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงขาของฉันไว้ ชายหนุ่มชี้ไปที่พื้น ใต้เท้าของฉันมีสายสิญจน์สีแดงพันอยู่ ยืดออกไปสู่ความมืดเบื้องหลัง และในความมืดนั้น มีร่างบางๆยืนอยู่หลายร่าง ทั้งหมดต่างจ้องมองมาที่เราทั้งคู่ สายสิญจน์สีแดงเริ่มตึงขึ้น ดึงขาของฉันไปสู่ความมืด ชายหนุ่มในชุดข้าราชการยื่นมือออกมา ผ่านร่างฉันไป เขาไม่สามารถสัมผัสฉันได้ เสียงสะท้อนจากร่างในความมืด ไม่มีใครสามารถทำลายคำสาปได้ เสียงนั้นแหบกระซิบและเย็นเยือก ร่างในความมืดค่อยๆเคลื่อนที่ใกล้เข้ามา พวกเขาล้อมรอบฉันไว้ ใบหน้าที่ไร้ซึ่งอารมณ์ ดวงตาที่มืดสนิท อากาศรอบตัวเย็นลงจนฉันสั่น แล้วฉันก็ได้ยินเสียงร้องของหญิงสาวในชุดไทย เสียงของเธอดังก้องมาจากสายสิญจน์ใช้ดอกมะลิ ดอกมะลิสามารถปกป้องเจ้า ฉันยกดอกมะลิในมือขึ้น ดอกไม้เริ่มเรืองแสงสีขาวนวล แสงสว่างเจิดจ้าขับไล่ความมืด ร่างเหล่านั้นถอยห่าง สายสิญจน์ที่รัดขาฉันคลายตัว ชายหนุ่มในชุดข้าราชการมองมาที่ดอกมะลิ น้ำตาไหลอาบแก้มเขา ที่สุดแล้ว เธอยังไม่ลืมเรา แสงจากดอกมะลิค่อยๆจางลง ความมืดรอบตัว ฉันพบว่าตัวเองยืนอยู่ที่ลานวัดพระแก้ว ในยามเช้าที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ชายหนุ่มในชุดข้าราชการยังคงยืนอยู่ใกล้ๆ แต่คราวนี้ร่างของเขาเริ่มโปร่งแสงมากขึ้น เขามองไปที่ทิศตะวันออก ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงบ คำสาปกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว เสียงของเขาดูเบาบาง และตัวข้าก็ได้เวลาที่จะต้องไปแล้ว เขาหันมายิ้มให้ฉัน เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ขอขอบใจเจ้า ที่ช่วยให้เราได้พบกันอีกครั้ง ร่างของเขาค่อยๆกระจายไปในแสงแรกของวัน เหมือนหมอกเช้าที่ถูกแสงอาทิตย์สาดส่อง เมื่อเขาไปอย่างสมบูรณ์ ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ เหมือนมีอะไรบางอย่างได้สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ กลับมาที่โรงแรม ชุดเดรสสีแดงยังคงอยู่บนเตียง แต่ดอกมะลิทั้งหมดได้เหี่ยวเฉาไปแล้ว บนโต๊ะมีจดหมายฉบับหนึ่ง เขียนด้วยลายมือที่ฉันจำได้ ด้วยความขอบใจจากดวงใจ ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีที่อยู่ เพียงกลิ่นหอมของดอกมะลิ ที่ยังคงลอยอยู่ในอากาศ จนถึงทุกวันนี้ ฉันยังคงเก็บดอกมะลิไว้ในบ้านเสมอ และบางครั้งในยามพระอาทิตย์ขึ้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบแห่งความสุข จากคู่รักที่ได้พบกันอีกครั้ง